สวัสดีค่ะ ชาวหลงเสน่ห์ วันนี้ก็มาอัปเดตลูกๆของสามแม่นะคะ ลูกแม่ทองหยิบนะคะ ลูกแม่ทองสุก แล้วก็ลูกแม่ทองหยอดนะคะ ทุกคนก็จะทราบกันอยู่นะคะว่าต้นที่ด่างดีที่สุดก็คือแม่ทองหยิบใช่ไหม แม่ทองหยิบนะคะ ลูกๆของเธอค่ะ ด่างจัดมากนะคะ แล้วก็ด่างกันทุกทุกหน่อทุกตากันเลยทีเดียวนะคะ นะคะ ต้นเล็กต้นน้อยอันนี้ก็คือด่างนะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยต้นเล็กๆนะคะ ที่เปิดมาเผือกเนี่ย โอ้ก็ ก็ยังไม่มีวี่แววจะเขียวนะคะทุกคน <laughs> อาจจะต้องอำลาเราไปหรือเปล่านะ นี่ค่ะ แม่ทองสุกนะคะ นี่เป็นภาพรวมของแม่ทองสุก แม่ทองสุกเองให้หน่อมาสี่หน่อนะคะ ก็คือด่างทั้งหมดนะคะ ด่างดีด้วยนะ อันนี้คือชิ้นตาของเขานะคะ ก็มีความด่างในทุกในเยอะอยู่นะคะ อันนี้ด่างนะ นี่ ก็ด่างนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าอุ้ยมาด่างทุกใบทุกต้นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆอันนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นอยู่ว่ามีสะกิดนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะ จะดีกว่าแบบนี้มากๆนะคะ แบบนี้ก็คือเผือก เผือกอันนี้ก็รอขีดเหมือนกัน แต่ไอ้แบบนี้นะคะ ที่มีแบบด่างสะกิดสะกิดมาแบบนี้นะคะ มีโอกาสเปิดด่างขึ้นมาสวยนะคะ ทีหลังนะคะ ทุกคนดู แม้ว่าน้องจะมีใบเขียวมาบ้างใช่ไหมคะ ใบถัดมาน้องก็ยังมาเป็นด่างให้นะคะ อืม อันนี้ก็น่าจะเขียวนะ ต้นนี้เขียวแหละ ค่ะ อ่า แล้วก็มาแม่ทองหยอดนะคะ ลูกของลูกของแม่ทองหยอด ทองหยอดจะเป็นบุตรที่สลับเขียวสลับด่างใช่ไหมคะ ก็จะให้ต้นที่เขียวค่อนข้างจะเยอะกว่านะทุกคน เดี๋ยวขอหันให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมเขียว เขียว เขียวนะคะ แล้วก็มาด่าง ด่าง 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 ถามว่า เอ่อ ใจฟุกอะคิดว่าเขาจะให้ด่างน้อยกว่านี้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเปิดเขียวบางทีเขียวสองใบสามใบแล้วก็มาด่างด่างจัดแล้วก็เขียวอีกอะไรแบบนี้ค่ะ กลับให้ลูกที่ให้ด่างมาค่อนข้างถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนดูสิซึ่งแบบเขาก็คงจะมีเชื้อนะคะ จากปู่ย่าตายายเขามาด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ลูกของเขาเนี่ยเปิดด่างค่อนข้างที่จะดีนะ อืม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ วันนี้นะคะ ฟุกก็จะมาเช็คน้องๆนะ ว่าต้นไหนแยกได้แล้วบ้าง บางทีน้องเขาขึ้นอย่างอันเนี้ยค่ะ เขาขึ้น ขึ้นคู่กันใช่ไหมคะ ต้นด่างเนี่ยจะโดนต้นที่เขียวนะคะ แย่งสารอาหารนะคะ ไปเยอะนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะทำให้ต้นนี้โตช้ากว่านะคะ ฟุกก็จะแยก แยกออกนะ จะได้ จะได้ต้นนี้จะได้ออกมาโตของน้องเองนะคะ นะคะ เวลาขึ้นหลายๆต้นแบบนี้นะคะ ถ้ามี ถ้าเขามีรากเป็นของตัวเองแล้ว ฟุกก็จะแยกเลยนะ อีกต้นหนึ่งเขาจะได้มีโอกาสที่จะโตได้นะคะ แบบนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอลองรื้อรากออกมาดูนะคะ อย่างต้นนี้นะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าโอ้โหน้องโตพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วรากค่ะ นี่ก็คือรากน้องก็จะเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ฟุกก็ชำกาบมะพร้าวสับเอาไว้นะ ฟุกก็จะเปลี่ยนน้องนะคะ ลง ลงกระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ อันนี้กระถางสี่นิ้วก็จะเปลี่ยนเป็นหกนิ้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มผสมวัสดุปลูกเข้าไปเป็นชั้นๆนะคะ กับกาบมะพร้าว ก่อนอื่นเลยนะ ฟุกก็จะเอาหินภูเขาไฟนะคะ เอาอันนี้เบอร์ใหญ่นะคะ เป็นหินภูเขาไฟชิ้นใหญ่เลยนะคะ ไว้ลองเอาไว้ก้นกระถางนะ ปึ๊บ ถัดมาค่ะ ฟุกก็จะลองด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าในกระถางเนี่ยมีหินมะพร้าว เอ้ย หินมะพร้าวไม่มี หินภูเขาไฟแล้วหนึ่งชั้นนะคะ กาบมะพร้าวสับอีกหนึ่งชั้นนะคะ แบบนี้ อืม แล้วฟุกก็จะใช้วัสดุปลูกนะคะ ที่ฟุกผสมไปแล้วนะ อันนี้สูตรที่ฟุกผสมวัสดุปลูกก็อยู่ในระหว่างทดลองใช้นี่แหละนะคะ ว่ามันจะดีงามไหมนะ อ่า ฟุกก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อืม เทน้องนะคะ ชุบ นี่เดี๋ยวมาดูรากกันนะคะทุกคน ชุบ นี่ค่ะ น้องรากดีนะคะ มีรากฝอยมาเยอะแยะมากมายแล้วนะ ฟุกก็จะนำนะคะ น้องวางลงไปนะ เห็นกันไหมนะ โอเค โดยที่นะคะ ก็จะพยายามจัดวางนะคะ รากของน้องให้ ให้ ให้แบบว่าไปรอบๆนะคะ รอบๆกระถาง อืม ค่ะ แล้วก็จะให้น้องนะ ตั้งตรงนะคะ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ อืม แล้วก็เอามะพร้าวสับนะคะ อันเดิมนั่นแหละ อ่า จากกระถางที่เทมานั่นแหละนะคะ ใส่ลงไป ก็จะสลับกับวัสดุปลูกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เป็นมะพร้าวสับค่ะ เพราะว่าฟุกก็ยังต้องอบน้องต่อเนาะ ฟุกอยากให้ดินโปร่ง ดังนั้นนะคะ มะพร้าวสับช่วยให้ดินโปร่งได้ดีมากๆเลย แต่ฟุกก็ไม่ได้อยากจะแบบคลุกเขาไปกับวัสดุปลูกนะคะ มีเหมือนกับเคยได้ยินว่าถ้าเขาผสมไปกับวัสดุปลูกเนี่ยมันจะบางทีมันอาจจะย่อยสลายเร็วนะคะ ฟุกก็เอามาใส่เป็นชั้นๆแบบนี้นะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เลย ลูกแม่ทองหยอดนะ ต้นนี้ ฟุกก็จะอบเขาต่อค่ะทุกคน นี่ก็ลูกแม่ทองหยอดนะคะ อันนี้แกะจากกาบมะพร้าวมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า โอ้ ดีนะคะ รากฝอยเยอะมากนะคะ ก็จะทำเหมือนกับต้นเมื่อกี้เลยค่ะ นี่นะคะ สลับวัสดุปลูกแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะทุกคนฟุกอ่ะก็ใช้แต่วัสดุปลูกนะ เดี๋ยวฟุกโชว์ให้ดูก่อนอย่างเดียวนะคะ ลองกระถางแล้วก็ใช้แต่วัสดุปลูกอย่างเดียว แถมฟุกก็ใช้ใบก้ามปูบดด้วยนะ ซึ่งมันแน่นเกินไปค่ะทุกคน ฟุกก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นใบก้ามปูหมักแบบหยาบนะคะ แล้วก็ลองเอามาวางสลับนะคะ อันนี้คือผสม อันนี้คือผสมแล้วนะ อ่า จะทำให้ดินเนี่ยโปร่งมากค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมเนี่ยโปร่งมาก <laughs> แทบจะแบบมีอากาศอยู่ทุกอนูเลยนะคะ มันก็ป้องกันเรื่องรากเน่าไปได้พอสมควรเลยนะคะ เวลาอบ เวลาอบอะค่ะ มันจะเกิดความร้อนเนาะ พอเกิดความร้อนปุ๊บเนี่ย น้องเขาก็ น้องเขาก็มีโอกาสเน่าได้นะคะ ถ้าเขามีโดนเชื้ออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยฟุกก็เลยคิดว่านะ พอทำโปร่งๆเนี่ย น่า น่าจะโอเคขึ้นเยอะนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ฟุกจะทดลองนะคะ แบ่งน้องออกตั้งแต่เล็กๆนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าน้องมีรากแล้วใช่ไหม แล้วน้องอะแทงมาแล้วหน่อนึงนะคะ ตาเนี้ยนะคะ แทงมาแล้ว แล้วอีกหน่อนึงก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า ฟุกอยากจะแยกเขานะคะ ฟุกก็จะลองแยก ฟุกยังไม่เคยแยกตั้งแต่ยังเล็กๆแบบนี้เลยนะ จะลองแยกดูนะคะว่าโอเคน้องมันจะอยู่รอดหรือเปล่านะคะ สำหรับกระถางนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดจะคือชิ้นตูดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็น เป็นชิ้นตูดของทองหยอดนะ ซึ่ง อ๋อ พอฟุกชำเอาไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฟุกใส่สลับกับ วัสดุปลูกนะคะ โอ้ รากน้องคือดีอย่างนี้แล้วก็เปิดมาแบบนี้นะ ฟุกจะแงะ ต้นที่ด่างออกมานะคะ ต้นที่ใหญ่แล้วออกมานะคะ เพื่อให้ต้นเล็กนะคะ ทุกคนจะเห็นนะ ต้นเล็กเนี่ยมีกาบเลี้ยงมาแล้วนะคะ ยังไม่ยอมแทงใบเลยนะ เพราะว่าโดนพี่ๆแย่งสารอาหารไปนะคะ เราก็จะแงะนะคะ นี่ เอาออกมานะ เห็นไหมเอ่ย อ่า เห็นว่าน้องนะ เหมือนมีรากแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ น้อง น้องเขามีรากเป็นของตัวเองแล้วนะ นี่ เห็นไหมคะ มีรากแล้วนะ ฟุกก็ต้องพยายามที่จะตัดให้น้องเขามีรากออกมาด้วยนะคะ ลุ้นอะ <laughs> ลุ้นตัวเองนี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่าฟุกเองก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองขยายพันธุ์เนาะ เลี้ยงมาปีกว่าเนาะ เพิ่งได้แยกหน่อกับผ่าตาใช่ไหมคะ ตื่นเต้นมาก ผ่าแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่เนาะ ฟุกอาจจะต้องตัดตรงนี้แล้วล่ะ อื้อหือ ขาดแล้วนะคะ คือดึงยากมากค่ะ ฟุกอาจจะต้องดึงแล้วเอาออกจากกระถางมา มาดีกว่านะคะ ตอนแรกก็คือไม่อยากรื้อเลยนะ สุดท้าย <laughs> ก็ต้องรื้อนะทุกคน รากน้องคือเยอะมาก แล้วก็พันกันอยู่นะคะ ไม่อยากจะกระชากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเสียหายเยอะนะคะ อยากให้รากน้องอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ อ๋อ กระถางนี้ฟุกผสมดินลงไปด้วยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะ โตไวกว่าชาวบ้านชาวเมืองนะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ เพราะว่าเราเราก็หั่นวันเดียวกันนะคะ แต่ว่าชิ้นตูดอะฟุกเอาลง ฟุกเอาลงวัสดุ กาบมะพร้าวสลับกับ วัสดุปลูกนะคะ นี่จะเห็นว่า คือเหมือนแม่เขาตอนเด็กๆเลยอะทุกคนคิดถึง นี่ค่ะทุกคนเรามาส่องตูดนะ อืม ฟุกว่านะ เขี้ยวที่เคยจะแทงนะคะเนี่ย เขาเน่าไปนะทุกคน เออ ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ อ๋อ แต่ว่าเนี่ย ฟุกก็หวังว่าที่เขาแทงๆมาตรงนี้เขาจะงอกให้นะคะ อืม ฟุกก็จะแบ่ง ต้นนี้ออกต่อค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นตูดของแม่ทองหยิบนะ นี่ฟุกก็ลองเขี่ยดูแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเขามีรากแล้วนะ เห็นไหม <laughs> นะคะ แอบ แอบมองเข้าไปลึกๆนะคะ จะเห็นว่า หน่อ หน่อใหญ่นี้เขามีรากแล้วนะคะ ฟุกก็จะเลื้อเอา เอาเขาออกมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะของชิ้นตูดนะทุกคน จะเห็นว่ารากก็จะแทงออกมาจากในส่วนของลำต้นด้วยนะคะ แล้วหน่อเองนะคะ นี่หน่อนี้นะ ก็มี รากของเขาแล้วด้วย แบบนี้นะคะ ฟุกจะตัดเจ้าต้นใหญ่ตัวนี้ออกมา นี่นะคะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รากมาหนึ่งเส้นนะ แบบนี้นี่ แล้วที่เหลือนะคะ อีกสองหน่อทุกคนจะเห็นว่า เห็นไหม เขายังไม่มีรากนะคะ ฟุกก็จะ เอ่อ อบกับ ครั้งเนี้ยฟุกจะอบกับวัสดุปลูกด้วยดีกว่านะคะ เพราะว่ารากน้องเขาเองนะคะ มีรากฝอยแล้วนะ ค่ะ ชิ้นตูดก็จะเหลือสองหน่อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อนี้นะคะ เขาก็จะแทงรากมาแล้วค่อยแยกนะ ถ้าแยกตอนที่ไม่มีรากเนี่ยก็เดี๋ยวจะยุบไปนะคะ มีโอกาสยุบมากกว่านะ อืม แยกตอนมีรากบางทีก็ยังมีโอกาสยุบเลยนะ นี่นะคะ ลูกแม่ทองสุก ตอนแรกน้องเปิดนะคะ เกือบเผือกมาสองใบนะ ฟุกก็คิดว่าอุ๊ยน้องจะแย่ไหมนะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคน เปิดใบใหม่มาสเตียสวยเลยนะคะ แล้วก็รากค่ะ โอ้โห คือ สามโลเมตร นี่ก็เป็นลูกอีกหนึ่งต้นนะคะ ของแม่ทองสุกนะ ซึ่งก็ด่างดีนะคะ ก็พยายามจะให้เห็นนะคะว่าในภาพรวมว่าโอเคการทำแบบนี้ถือว่าดีแล้วก็ได้ผลนะคะ รากมาใบมานะคะ อันนี้เป็นชิ้นตูดของทองสุกนะคะ นี่ค่ะ ที่โผล่มานะ ที่เห็นด่างก็หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสอง แล้วก็ต้นเล็กนี้นะคะ ก็ด่างทุกคน ยังจะมีหน่อนะคะ แทงมาอีกนะทุกคนเห็นป่ะ เขียวๆ อันนี้ก็คือจะแทงทั้งนั้นเลยนะคะ มีต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ทุกคน จะแทงขึ้นมาจากตูดนี่ อันนี้คือหน่อนะทุกคน อืม ทีเนี้ยนะคะ ก็จะ เอ่อ ตัดนะคะ ตัดหน่อที่เขามีรากของเขาออกแล้วเนี่ย ออกไปปลูกนะ ต้นเล็กๆก็จะได้งอก คอนเซปต์เดิมเลยนะคะ เผื่อใครที่เอฟชิ้นตูดไปแล้วงอกแล้วจะแยกนะคะ ก็นี่ค่ะ แยกแบบนี้ได้เลยนะ อันนี้ฟุกเอาคัตเตอร์นะคะ แงะๆนะคะ น้องออกมานี่แบบนี้นะคะ โอ้ อันนี้รากคือ รากคือดีมากค่ะ ตอนที่ฟุกชำแม่ทองสุกนะคะ ลงกับมะพร้าวฟุกแอบใส่ในส่วนของ ออสโมโคสเข้าไปด้วย จำได้ไหม ในกระถางนะคะ สัก เอ่อ ประมาณ สาม สามเม็ด ห้าเม็ด อะไรแบบนี้นะคะ โอ้ กับก็โอเคเลยนะคะ ถือว่าดีเลยนะ นะคะ เหมือนน้องพอแตกใบนะคะ ก็ได้ ได้ออสโมโคสเลย ก็โต โตไวดี รากก็มาเร็วเลยนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ต้องหาเหลี่ยมหามุมในการแซะนะคะ เพราะว่าเขาจะแทงเนี่ยค่ะ ตาของหน่อ เห็นไหม ตาของหน่อก็จะแทงออกมาหมดเลย <laughs> คือ ก็จะต้องดูนะคะว่าจะแงะออกมายังไงนะคะ เนี่ย แทงขึ้นมาจากด้านล่าง นี่ค่ะ แม่ฟุกต้องคว่ำลงแล้วก็หั่น หั่นเบาๆเลยนะ นี่ค่อยๆมองเพราะว่าเดี๋ยวจะไปพลาดโดน ส่วนอื่นนะคะ นี่มาแล้ว ค่อยๆดึงด้วย อย่างเบามือนะคะ อืม แต่หน่อนี้เป็นหน่อเขียว เนี่ยมีหน่อเล็กๆแทงมาแล้วข้างๆเพียบเลยอะทุกคน ฟุกจะ ฟุกจะหั่นน้องออกมา ยังไงดีนะ ค่อยๆแซะเข้าไป ค่อยๆกดลงไปอะค่ะ ถ้าชึบเลยอะฟุกกลัวเขาจะแบบ เขาจะขาดนะคะ แล้วมันจะไปโดนต้นข้างหลังด้วย เนี่ยค่ะ ยังไม่ทันขัดดีเราก็ง้างน้องออกมา นี่นะ อ่า เห็นไหม ก็จะ ออกจากกันได้ เอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย หน่อนี้ปราบเซียนอยู่เนี่ย อืม ได้ไปแล้วสามหน่อนะคะทุกคน นี่จะมาดูมาสำรวจ มาสำรวจที่เหลือเห็นไหม ชิ้นตูดนะคะ ก็จะแทงอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห จะรอดกี่ต้นทุกคนต้องไปตามกัน <laughs> ต้องมาลองอัปเดตกันนะคะ ว่าจะจะงอกอีกกี่ต้นนะคะ นี่ก็เอาไปปลูกกับวัสดุปลูกแล้วก็กลับมาฟักเหมือนเดิม นำน้องๆนะคะ ลงกระถางกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะรดน้ำนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ให้ชุ่มๆนะคะ อ่า รดไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว วางไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เราฟุกก็จะ นำน้องเข้าอบต่อค่ะ แล้วฟุกนะคะก็ นำน้องๆนะคะเข้าถุงอบแบบนี้นะ ฟุกก็จะเลือกต้นใหญ่ๆมาอบไว้ด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวต้นเล็กก็จะ อบไว้ด้วยกัน เดี๋ยวตอนปรับสภาพออกมาจะได้ ง่ายนะคะ แบบว่าทีละทีละถุงทีละถุงกันไปเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะ ลูกๆของทั้งสามแม่เลยนะ ก็อยากจะให้น้องเติบโตแข็งแรงนะคะ แล้วก็น่าจะมีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งช่องฟุกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีลงขายแล้วก็จะมาแจ้งในช่อง YouTube ด้วยนะ จะได้เข้าไป ซี เอฟ กันทันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า